ค่ะ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือพิมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็คือห่างหายไปนานมาก ห่างหายพอๆกับช่วงที่มีโควิดมาเลยด้วยซ้ำนะคะ โควิดรอบ2คือไม่ได้ลงเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะคะ กับอาชีพที่พิมพ์ทำ แต่ก็คือเราเซ็งๆเบื่อๆ เราไม่อยากจะทำอะไรไง คือช่วงนี้ก็ หันกลับมาลงคลิป แล้วคลิปที่เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อวานนะ ก็คือ อย่างน้อยก็มีคนคอยดูคลิปเราก็ดีใจอ่ะ วิวไม่ถึงหลักร้อยนะคะ แค่หลักสิบ แต่มีคนกดใจให้ ก็คือก็ดีใจนะที่ว่าคลิปเรายังมีคนดูอยู่เนาะ ค่ะ ก็วันนี้ก็พามาดูช่วงทางแคบๆ เป็นทางก่อสร้างนะคะ สำหรับรถเทรลเลอร์เนี่ยก็คือ ก็ใช้ความเร็วน้อยๆแล้วกันเนาะ ในการขับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออาศัยประสบการณ์ อาศัยการเรียนรู้ อาศัยการเข้าใจ กับรถกับคนนะคะ ก็ทางแคบๆแบบนี้เราก็ใช้ความเร็วลดลงนิดนึงไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ความระมัดระวัง แล้วยิ่งแบบ ช่วงที่ว่าจะเป็นทางเลี้ยวออกอ่ะ เรายิ่งต้อง ลดความเร็วให้มากที่สุดนะคะ จากอยู่เกียร์4 เกียร์5 เกียร์6 เกียร์7อย่างเงี้ย ก็ลดลงมาเหลือสักเกียร์4 เกียร์3 แล้วก็ค่อยๆเลื้อยออกไปนะคะ เราจะเลี้ยวทางซ้ายแล้วก็เอาหัวมาทางขวา แล้วเนี่ยก็คือพิมพ์ชะลอเพราะอะไร เพราะว่ามี มอเตอร์ไซค์นะคะกำลังจะ แซงซ้ายขึ้นมา แล้วด้วยความที่แบบ กลัวไปพลาดเหยียบมอเตอร์ไซค์ไง ก็เลยเปิดทางเลนซ้ายให้เขานิดนึง เพราะปกติอะพิมจะวาดออกมา พิมจะวาดออกมา พอหางพ้นปุ๊บพิมก็จะวาดเข้าเลนซ้ายเลย แต่นี่มีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาไง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงช่วงทางเลี้ยวเข้าปั๊มอีกทีนะคะ อย่าเพิ่ง กดปิดคลิปหนีไปไหนนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะมาพูดถึงประสบการณ์การเริ่มหัดขับรถพ่วงรถเทรลเลอร์ใหม่ๆว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เก่งเหมือนกัน ก็แบบ โคตรอย่างโคตรอย่างง่าวอย่างโก้อย่างอะไรเลยอ่ะ คือด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยไง สอนยากสอนเย็นมากนะคะ และข้างหน้าน่ะก็จะเป็นปั๊มน้ำมันที่ว่า พิมพ์ใช้เติมประจำนะคะ ก็ทางเลี้ยวก็จะค่อนข้างที่ มันคือเขายังไม่ได้ทำ slope ลงไปอ่ะ ถ้าเกิดเป็นรถหนักๆ เวลาเลี้ยวลงอ่ะ มันก็เสียวเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นทางที่แบบทางต่างระดับอยู่ ต่างระดับกับไอ้ถนนอันที่ว่าทำใหม่นี้กับ ปั๊มอ่ะ ปั๊มมันจะเตี้ยกว่า ตัวถนนเดิมไงคะ คือเขายังไม่ปรับปรุง เขาบอกว่าก็รอปรับปรุงอยู่นะคะ ก็นี่ก็เป็นถนน เลี่ยงเมืองขอน จะถึงเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะ จากปั๊มตรงที่พิมเติมน้ำมันเนี่ย ไปอีกนิดนึงมันก็จะเป็นเลี่ยงเมืองขอนแก่น นะคะ เราเลี้ยวซ้ายวนมาทางนครราชสีมานะคะ ก็คือถ้าเกิด เสียงพิมพ์ไม่ชัดเจนหรือไม่ ฟังแล้วไม่สบายหูอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ แต่ก็ไม่รู้จะปรับปรุงยังไง เพราะว่าเสียงเดิมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ เป็นคนพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วเนาะ ข้างหน้านะคะ เป็นปั๊มเชล 2 ปั๊มคู่กันตรงแถวๆขอนแก่นก่อนถึงเลี่ยงเมืองนะคะ ก็จะเติมน้ำมันปั๊มนี้ประจำนะคะ ก็เวลาเลี้ยวเข้าปั๊มเราก็จะรอจังหวะรถว่างๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเบนหัวออกไป อีกเลนหนึ่งให้เลี้ยวง่ายๆ หางเราจะได้ไม่ตกร่องนะคะ ก็เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เปิด ไฟเลี้ยว เลี้ยวลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องเบนหัวมาทางขวา เพราะว่าเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม พอเลี้ยวเสร็จเราก็วาดเป็นรูปตัว S ก็ยืดหัวไปทางนู้น เพื่อที่เราจะเลี้ยวขวา ยืดหัวไปทางซ้ายนะคะ ซ้ายให้สุดๆ แล้วก็ เลี้ยวมาทางขวาเพื่อจะเข้าหัวจ่ายนะคะ คือ เราต้องเลี้ยวหัวเผื่อหางไง สำหรับเทรลเลอร์นะคะ เผื่อเยอะๆเลย จะได้ไม่ต้องไปโดนสิ่งของอะไรของเขา แล้วก็ไม่ตกถนนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะคะ